ไปเชิญท่านเศรณีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมเศรณี อนิลบล สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มที่ 6 จากจังหวัดนครสวรรค์อำเภอโกรกพระ วันนี้อยากจะมากราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ผ่านไปยังท่านประธานว่า 6 เดือนที่ผ่านมา หลังจากเราได้เกิดปัญหาภัยพิบัติ ในประเทศเราเนี่ย ตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้ ในขณะที่เกิดภัย เราก็จะเห็นกันว่า ทุกส่วนราชการ ในรัฐบาล คณะรัฐมนตรี ต่างก็กุลีกุจอ ให้สัมภาษณ์ แถลงข่าว แล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดอีก เหตุการณ์นี้จะทำให้ทุเลาหรือลดน้อยถอยลง ผ่านมาแล้วครับ 6 เดือน จากการที่ผมได้ลงพื้นที่ ผมยังไม่เห็นเลยครับท่านประธานที่เคารพครับ ว่า แผนงานโครงการ ในระยะสั้น ระยะเร่งด่วน ที่รัฐบาลเนี่ย ได้แถลงต่อสื่อมวลชน แถลงต่อพี่น้องประชาชนว่า วันนี้รัฐบาล จะทำอะไรบ้าง จะแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง ผมยกตัวอย่างที่จังหวัดน่าน ในเขตภาคเหนือ ซึ่งเป็นต้นน้ำ ท่านประธานทราบไหมครับว่ามวลน้ำจากแม่น้ำน่าน ที่ไหลลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ที่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์บ้านผมนั้น มีมวลน้ำถึง 5,800 ล้านลูกบาศก์เมตร มันมากมายมหาศาลครับท่านครับ ไหนจะแม่น้ำปิงอีก เป็น 6-7 พันล้านลูกบาศก์เมตรแม่น้ำยม แม่น้ำวัง เพราะแสดงว่า ในอนาคต มวลน้ำเหล่านี้ มันก็ยังคงที่จะไหล ลงมาสู่ภาคกลาง และก็เข้ามาที่กรุงเทพมหานครก็ไหลลงสู่ทะเลที่จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ผมยังไม่เห็นเลยครับว่า รัฐบาล จะจัดการกับมวลน้ำนี้ได้อย่างไร จะเก็บจะกักจะดักจะหน่วงไว้อย่างไร ก็ยังไม่เห็นโครงการเลยสักโครงการเดียว ที่อีก6 เดือนข้างหน้าก็จะเข้าสู่ฤดูฝน ผมมีความเป็นห่วงเป็นใยเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าหากว่าเราไม่ท้วงติงรัฐบาล เราไม่บอกรัฐบาลว่า อีก6 เดือนข้างหน้า ท่านก็จะเจอกับมหาภัยพิบัติ ที่เกิดจากอุทกภัย และในวันข้างหน้าเดือนหน้า เราก็จะต้องเจอกับปัญหาภัยพิบัติที่เกิดจากภัยแล้ง เหมือนกับที่เราเจอในเรื่องของไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละออง PM 2.5 ทั้งหมดทั้งมวลผมยังไม่เห็นเลยครับว่า รัฐบาล จะมีแผนงานโครงการ และยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ไม่เห็นแผนระยะสั้น ระยะเร่งด่วน ว่าจะต้องทำอย่างไรหน่วยงานไหนต้องรับผิดชอบใช้งบประมาณเท่าไหร่ ระยะกลางระยะยาว รัฐบาลยังคงปล่อยให้แต่ละส่วนราชการว่ากันไป ตามมีตามเกิดตามแผนงบประมาณ รัฐบาลไม่เคยลงไปดูเลยครับ ว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ย เขามีแผนงานโครงการแล้วเขาติดปัญหาเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่น กรมชลประทาน มีความมุ่งหมายมีความตั้งใจอย่างแรงกล้า ที่จะดำเนินการ ในการกักน้ำไว้ใช้ เก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง เพื่อที่จะหน่วงน้ำไว้ วันนี้เวลาติดขัดปัญหา หน่วยราชการเองด้วยกันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับท่าน กรมชลประทานอยากจะสร้างอ่างกรมป่าไม้ไม่อนุญาตกรมอุทยานไม่อนุญาตขอกันมาเป็น10 ปี ก็ยังไม่ได้ ออกแบบเรียบร้อย ตั้งงบประมาณไว้เรียบร้อยทำ EIA เรียบร้อยแต่กรมอุทยานกรมป่าไม้ไม่อนุญาต โรงพยาบาลของรัฐสถานที่ราชการต่างๆ ประสบปัญหาภาวะภัยแล้ง ต้องการที่จะสูบน้ำจากแม่น้ำ ที่จังหวัดน่าน ระยะทาง 23 กิโลเมตร แต่จะต้องเดินท่อผ่านป่ากรมป่าไม้ก็ไม่อนุญาต แล้วส่วนราชการจะเอาน้ำที่ไหนมาดูแลคนไข้ โรงพยาบาลจะเอาน้ำที่ไหนมาใช้ ผมอยากกราบเรียนท่านประธานที่เคารพว่าเรื่องแบบนี้ ขนาดส่วนราชการกันเองก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย แล้วพี่น้องประชาชนจะพึ่งใครล่ะครับท่านประธานที่เคารพ ก็ขอกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ผ่านไปยังท่านประธานที่เคารพว่า วันนี้รัฐบาลต้องออกมาพูดให้พี่น้องประชาชน ฟังได้แล้วนะครับว่า1 เดือนข้างหน้า ปัญหาภัยแล้งกำลังจะเกิดขึ้นท่านจะรับมืออย่างไร อีก 5-6 เดือน ฤดูฝนจะเข้ามาอีกแล้ว ท่านจะทำอย่างไร วันนี้ PM 2.5 ฝุ่นควัน ฝุ่นละอองเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด จนทำท่าจะต้อง work for home แล้ว หลายหน่วยงานก็ work for home แล้ว ผมยังไม่เห็นรัฐบาลมีมาตรการออกมาเลยว่า ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวท่านจะทำอะไรบ้างทำอย่างไรใครทำทำที่ไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่ กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับลำดับต่อไป